ตรงนี้ก็หนีมาไลฟ์ตรงทางหน้าบ้านแทน <laughs> หนีเสียงดังจากข้างหลังบ้านมานะคะ เพราะว่าเสียงจิ้งหรีดดังมากสำหรับวันนี้นะคะ เราก็มีสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ เมื่อกี้หัวข้อที่ตั้งเอาไว้เนาะก็คือไข้สูง ฉี่ขัดแล้วก็ปวดบั้นเอว เป็นโรคที่พบได้ในทั่วไปทุกเพศทุกวัยแหละค่ะ แต่ว่าส่วนมากโรคนี้จะพบในผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย ทำไมผู้หญิงถึงเป็นบ่อย หรือว่าพบได้บ่อยเป็นได้มากกว่าผู้ชาย เพราะว่าทางเดินปัสสาวะของผู้หญิงเนี่ยค่ะ มันจะมีขนาดสั้นกว่าของผู้ชายค่ะ เพราะฉะนั้นโอกาสในการติดเชื้อแบคทีเรียในส่วนนี้ค่ะ มันจะเกิดได้ง่ายมากๆ อย่างเช่น บางคนเนี่ยเข้าห้องน้ำโดยที่แบบว่ามันอาจจะไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ หรือว่าบางคนอาจจะชอบกลั้นปัสสาวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็มีส่วนทำให้เชื้อแบคทีเรียเนี่ยมันติดเข้าไปในกรวยไตของเราค่ะทำให้เกิดการอักเสบตามมานะคะ ทีนี้กรวยไตอักเสบเนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบค่ะ มีทั้งแบบเฉียบพลันแล้วก็แบบเรื้อรัง แบบเฉียบพลันเนี่ยค่ะมันก็จะเกิดจากเชื้อแบคทีเรียไอ้พวกอีโคไลอะไรพวกนี้ค่ะ ซึ่งอีโคไลเนี่ยส่วนใหญ่จะพบในอุจจาระด้วยนะคะ เชื้ออีโคไลเนี่ยพบในอุจจาระนะจะส่วนมากค่ะ ถ้าสมมติว่าเราแวะเข้าห้องน้ำสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วจู่ๆเนี่ยเป็นอาการกรวยไตอักเสบ ไข้สูงหนาวสั่นปวดบั้นเอว มีคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นน่ะอาจจะติดเชื้อมาจากห้องน้ำสาธารณะที่เราไปใช้บริการก็ได้ กรวยไตอักเสบเฉียบพลันเนี่ยนะคะ ปกติก็รักษาง่ายๆค่ะ ก็ส่วนใหญ่เขาก็จะจ่ายเป็นยาฆ่าเชื้อเนี่ยแหละเนาะ กินยาปฏิชีวนะอย่างน้อยก็ สองถึงสาม สัปดาห์ประมาณนี้ค่ะ อาจจะต้องกลับไปตรวจซ้ำนิดนึง หรือว่าถ้าบางคนอาการดีขึ้นแล้ว ไม่ต้องไปพบแพทย์อีกก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าบางคนอยากจะเช็คว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยอยากรู้ว่าเชื้อมันหายไปหรือยังที่เรากินยาเนี่ยอาการมันดีขึ้นจริง แต่เชื้อมันหมดหรือยังอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องกลับไปที่โรงพยาบาลเพื่อตรวจปัสสาวะเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูว่าค่าของการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะเนี่ยมันลดลงไหมอยู่ในเกณฑ์ปกติหรือยังนะคะ บางคนเนี่ยอาการดีขึ้นหยุดยาเองก็มีนะ แบบว่าคุณหมอให้กินสัก สองถึงสาม สัปดาห์ประมาณนี้เนาะยาฆ่าเชื้อ แต่บังเอิญว่ากินแค่สามวันแรกอุ้ยอาการดีขึ้นแล้วหายแล้วแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยหยุดยาเองค่ะ <laughs> หยุดกินยาเองอัตโนมัติเสร็จแล้วผ่านไปได้สักพักหนึ่งอาการกลับมาเป็นอีกอย่างเงี้ยค่ะทำอย่างนี้ไม่ดีนะคะ เพราะว่าเชื้อที่อยู่ในร่างกายเราอ่ะมันแค่อ่อนฤทธิ์ลงค่ะ เชื้อมันยังไม่หายไป แล้วทีนี้พอเราทิ้งช่วงในการกินยาฆ่าเชื้อเนี่ยค่ะ แทนที่ยาฆ่าเชื้อตัวนี้จะไปควบคุมเชื้อได้ให้มันหมดไป กลายเป็นว่าแค่กดเชื้อให้มันอ่อนฤทธิ์ลง เสร็จแล้วทิ้งระยะเวลาห่างในการกินยาเนี่ยไปนานสักพักหนึ่งเชื้อกลับมาเป็นอีก ถ้าเป็นอย่างนี้ซ้ำๆเนี่ยนะคะ มันจะกลายเป็นกรวยไตอักเสบเรื้อรังได้ค่ะ แล้วการที่เราเป็นกรวยไตอักเสบเรื้อรังเนี่ยค่ะ มันจะเป็นเป็นหายหายเป็นบ่อยมาก เป็นถี่นิดๆหน่อยๆเป็นละกลั้นปัสสาวะนิดนึงก็เป็นละค่ะ หรือว่าดูแลสุขภาพแบบไม่ถูกสุขอนามัยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นละติดเชื้อได้ง่ายมากๆ ทีนี้พอเป็นบ่อยๆเนี่ยค่ะ มันจะเสี่ยงต่อการเกิดโรคภาวะไตวายตามมาได้ มันมีความสำคัญมากเลยนะ มันเกี่ยวเนื่องกันอยู่นะคะ ไม่ใช่ว่าเออเห็น อาการอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวก็หายอะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งคิดอย่างนั้นนะคะเพราะว่าโรคหลายๆโรคเนี่ยไม่ใช่เฉพาะโรคกรวยไตอย่างเดียวนะคะโรคอื่นๆก็เช่นกันถ้าเกิดว่าเรารักษาแบบไม่หายขาดแล้วปล่อยให้มันเป็นซ้ำๆเป็นแบบเรื้อรังอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะนำพาไปสู่อาการที่มันแย่ลงมากกว่าเดิม